สวัสดีครับ สวัสดีชัน channel ครับผม สวัสดีกันตอนจะเที่ยงแล้วครับผม สิบเอ็ดโมงกว่าครับ อันนี้คุณป๋านัดที่หน้าโรง ก็ปิดกันหมดแล้ว นัดมารับ ตังครับ สิบเอ็ดโมง แต่เพิ่งจะโทรมาเมื่อกี้นะ ยังไม่ออกจากบ้านที่สิมเมืองเลย มีประมาณสักครึ่งชั่วโมงน่าจะถึงครับ หรืออาจจะเร็วกว่านั้นนิดนึง นัดไปสิบเอ็ดโมงครับ เมื่อเช้านี้ออกจากบ้านมาแปดโมง วิ่งไปเส้นไปบางยี่หนครับผมมาบางซอนแล้วก็วิ่งไปบางยี่หนดูเส้นทางครับ สุดท้ายมันก็วนกลับมาตรงอำเภอบางปะมาเหมือนเดิมครับ แล้ววิ่งย้อนกลับเข้ามาที่ลาดบัวหลวง เหมือนเดิมครับ แค่อยากดูเส้นทางแค่นั้นเอง ก็เพิ่มระยะทางไปอีกประมาณสัก สี่ห้าสิบเกือบห้าสิบโล สี่สิบห้าโล แล้ววิ่งมาถึงหน้าโรงงานนี่ก็ เอ่อ สิบโมงกว่า ขี้เกียจนั่งรอนานครับ ก็เลยวิ่งวนออกไปฝั่งโน้น ผ่านหน้าโรงงานวิ่งอ้อมออกไป อีกเส้นหนึ่งครับ เส้นเอ่อ เส้นเลียบคลองเปรมประชาครับ วิ่งไปนู่นเลยเกือบถึงบางปะหัน แล้วก็ย้อนกลับมา แล้ววิ่งวนกลับมาเส้นเอ่อ หมายเลขเก้าครับผมวงแหวนตะวันตกก็วิ่งเข้ามาเหมือนเดิม วันนี้สรุปว่าขับรถนี่มาราธอนเหมือนกันครับ ก็ล่อไปประมาณสักร้อยห้าสิบกิโลได้แล้ววันนี้เช้านี้ เดี๋ยวขากลับอีกขากลับจะแวะไปหาน้าจำหลัดนิดนึงคือ แกจะทำบุญบ้าน แกชวนอยู่ ว่างๆวันเช้าวัน เพนวัน วันที่หนึ่งทำบุญบ้านแต่คงจะได้มาไม่ได้มา ก็เดี๋ยวไป ฝากแกทำบุญนิดนึงครับใส่ซองพระนาคบวมใช่ไหม นั่งนี่นั่งรอหน้าโรงงานเลยนะ <laughs> ที่จอดมอไซค์ครับโรงงานเจไนท์ครับ เช้ารถก็โล่งมากโล่งมากโล่งมากขาขาออกอะ ทางเส้นสุพรรณก็ เยอะเหมือนกันครับแต่เพราะว่าเขาทำถนนเนาะ นั่ง แว้นมาวันนี้ น้ำก็กำลังลดครับผม ถ้าเอาไอ้เสือดำเข้าได้ก็จะเข้าอยู่แต่ว่าถ้าวิ่งร้อนก็ยังไม่เข้าครับอาจจะเข้าตอนเย็น อยากจะล้างอยากทำความสะอาดมันด้วย เกลอะหมดเลยไม่มีอะไร ท่อรั่วด้วยข้างล่าง โดนน้ำ อยากจะล้างทำความสะอาดมันสักนิดนึงครับสงสารมัน สี่เดือนแล้วสามเดือนกว่าสี่เดือนไม่ได้ล้าง นั่งรออยู่หน้าโรงงานครับ ครับก็แว้นก็มาถึงบ้านแล้วครับบ่ายโมงนั่งรอป่าได้ หมูหยองมาสามห่อ แวะเข้าไปหาบ้านไปบ้านนะจำรัดมาครับหาแกแกไม่อยู่ เลยฝาก ตังไว้ ใส่ซองพระทำบุญครับแกทำบุญบ้านวันที่หนึ่ง ฝากตังไว้ ทำบุญบ้านด้วยไม่ได้ไปครับผม กำลังเดินเข้าบ้านแดดแจ่มเลย กำลังหิวข้าว นกกาน้ำ ก่อสายไฟก็เป็นเลย มันไม่นิ่งมันหยับปุ๊บปั๊บปุ๊บเลย ตูดกระดกเลย ดอก หน้าหางมาเมื่อกี้ น้ำลงเยอะแล้วครับผม แต่ว่าเย็น เสือดำเข้าบ้านแล้ว จะได้ล้างหน่อยวันนี้แมวเข้าวะ ขับมาไกลครับ ตั้งแต่เช้าแล้วน่าจะได้อยู่สองร้อยกว่าโลแล้วครับวันนี้ ดูท่าแล้วน่าจะมาสองร้อยกว่ากิโลวันนี้วิ่งนะ น้ำก็ เข้าได้แล้ว แต่ยังก็มันมันก็ยังลึกอยู่หรอกก็คือ เกียจเดินละ ว่าลากเรือก็ครูดไปกับถนน หัวโค้งโผล่ได้ครึ่งหนึ่งแล้วครับ ลงเร็ว ประมาณสิบเซนครับ อันนี้ประมาณห้าเซน ห้าเซนสิบเซน นี่หัวโค้งเมื่อเช้ายังเหลืออยู่เยอะเลย นี่ลงไปจะสุดแหละ เมื่อเช้าเห็นนิดเดียว นี่ ลงเร็วมาก ลงจะหมดโค้งแล้วเมื่อเช้าอยู่ประมาณนี้ โอ้ปลา นี่กันนะพืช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 เลย บ้านแล้วไม่ไม่แวะกินข้าวข้างทางครับ ก็จะมากินวันนี้นึ่งข้าวเหนียวกินตำถั่ว กินตอนเที่ยงซะหน่อย ตอนแรกก็ว่าจะแวะเอ่อเตี๋ยวตุ่มเหมือนเดิมครับเมื่อวานก็แวะเตี๋ยวเตี๋ยวตุ่ม กับลูกสาว แต่วันนี้มากินข้าวบ้านดีกว่าบ่ายโมงพอดี ครับก็เย็นแล้ว ทีลงเอาไอ้เสือดำเข้ามาครับทำความสะอาดมันแล้วก็ล้างโอ่งน้ำเพิ่งจะล้างเสร็จ น้ำไหลเบาๆก็เลยสงสัยใจตอนแรกว่าจะยังไม่ลองน้ำไปลองน้ำได้เกือบเต็มโอ่งข้างล่าง น้ำไม่ไหล ตายดีข้างบนมีรองเจอนั่งกินมะยมครับหลังบ้านเหมือนเดิมครับวันนี้น้ำไม่ไหลก็คือ ทำข้าวในบ้านครับ มีทอดปลาทูหอมกับอุ่นแกง อุ่นต้ม ตุ๋นเอ็นเอ็นตุ๋นเหลืออยู่ถุงหนึ่ง น่าจะสองอย่าง วันนี้วันนี้กินมะยมดองนี่เต็มถ้วยนี่เหลือแค่นี้ ซัดเอาพรุ่งนี้นะคืนนี้น้องเอ้ยแน่นอนได้เรื่อง แน่นอนเลยได้เรื่อง ก็ เงียบสงบครับวันนี้ ไม่มีอะไรฝนเมื่อเหมือนเมื่อเช้านี่หมอกลงปกแปกปกแปกปกแปกเลย หยุดงานแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่าอีกทีหนึ่งว่าจะไปไหนกัน จะไปซื้อของเข้าบ้านหรือจะไปไหนก็เข้ามาติดตามกันดูครับผม สำหรับคลิปนี้พีนี้ก็จะประมาณนี้ครับเช้าก็ไป ที่โรงงานเนาะรอที่โรงงานเรา เคลียร์บินก็ไม่จบครับ พอเปิดงานมาก่อนเราเคลียร์อีกบินหนึ่งเคลียร์ได้บินเดียวบินเดียวก็ ลืมไปไม่รู้ยอดด้วย จำยอดไม่ได้ ก็ยังดีครับที่ได้ ด้วยอย่างเดียวก็จะไม่ได้นะถ้าไม่ได้ก็คือไปไหนไม่ได้ไม่รอดเลย ตาเป็นผีแหละนอนวันละสามสี่ชั่วโมง ตื่น มันเคยนอนนอนแล้วตื่นมันก็ตื่นประจำครับ ไอ้นอนตื่นสายหน่อยก็ไม่ได้ต้องตื่นตีสี่ ตีสี่ครึ่ง นอนทีก็สามสี่ทุ่ม บางทีหลับหลับตื่นตื่นด้วย นะก็จะประมาณนี้ผมบรรยากาศรอบข้าง ประมาณนี้เนาะรดน้ำก็ลดแล้วเอาเสือดำมาทำความสะอาดได้แล้ว แต่เราก็วันนี้ไม่ได้รดน้ำเลยต้นหอมดีลดไปแล้วนิดนึง ออกดอกนะครับเด็ดยอดเด็ดดอกมากินแล้วหอมงามมาก แล้วก็ตัดใบเด็ดนู่นเด็ดนี่ครับ ไอ้นี่เราก็แพรวเราไม่น่าจะรอด ไม่หงิกงอเขาแล้วน่าจะเป็นเพราะฤดูกาลนั่นนี้ไม่ใช่หน้าผักแพรวหรือเปล่า เดี๋ยวน้ำลดลงเอาไปตั้งข้างล่างครับเผื่อว่าจะฟื้น ลองเดิน สำหรับคลิปนี้พี่นี่ก็จะได้ขอตัวลาแล้วครับผม เราเจอกันคลิปต่อไปพี่ต่อไปเนาะ สำหรับคลิปนี้โชคดีมีความสุขครับผม ปีใหม่แล้วก็ ใกล้จะปีใหม่แล้ว เดินทาง กลับวงกลับบ้านก็ ระมัดระวังครับผมเดินทางด้วยความปลอดภัยครับผมปีใหม่อย่าง สุดโดยสวัสดิภาพครับผมสวัสดีครับ